สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีฟังเหลือช่องเดียวนะครับ ของ Moto 559 เป็นตัวนี้นะครับ Moto 559 เล็กกระทัดรัดนะครับ นะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องเล็กๆนะครับผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมเทียบให้ดูก่อนครับ นี่คือบัตร ATM นะครับนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เล็กเท่าบัตร ATM เลยนะครับเนี่ยครับนะครับ พิเศษสุดนะครับตัวนี้นะครับรองรับ 4 ย่านความถี่นะครับ ย่านดำข้างบนนี่ครับย่านแดงนะครับ แล้วก็ย่าน 400 นะครับแล้วก็ ย่าน Air Band นะครับวิทยุการบินโอ้เหลือเฟือนะครับนะครับ4 band ในเครื่องเดียวนะครับทีนี้เรามาเข้าเรื่องนะครับ วิธี ฟังเหลือช่องเดียวนะครับวิธีทำมันก็ไม่ยากนะครับ กดเมนูไปหนึ่งทีครับนี่ครับเมนูเพื่อจะเข้าโหมดเมนูนะครับ กดลูกศรลงครับนี่ครับ ไปเมนูที่ 8 นะครับ เมนูที่8เมนูนี้เลยเมนูที่ 8 นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้กดเมนู1ทีครับปุ๊บ มันมี on เห็นไหม on ก็คือฟัง 2 ช่องนะครับ ถ้าเป็น off ก็คือฟังเหลือช่องเดียวนะครับผมจะเอาเหลือช่องเดียวก็คือ off นะครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ แล้วกด exit ออกมาครับปุ๊บ เห็นไหมครับ เหลือช่องเดียวเห็นไหมครับวิธีฟัง ช่องเดียวมันก็ไม่ยากนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆครับ ได้ช่องเดียว ไม่ต้องรำคาญนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะฟัง สองช่องเหมือนเดิมก็ทำเหมือนเดิมครับ กดเมนูนะครับ กดเมนูก็มาเมนูเดิมนี่แหละครับ เมนู8นี่ครับไปกดเมนูครับปุ๊บกดลูกศรลงให้เป็น on นะครับ เสร็จแล้วกดเมนูยืนยันปุ๊บ เห็นไหมครับ ก็เรียบร้อยครับ ฟัง 2 ช่องพร้อมกันนะครับ การส่งก็เลือกส่งนะครับ สังเกต main นะครับ main อยู่ข้างบนก็คือเลือกช่องบน กด exit เนี่ย AB นี่ครับ ก็ส่งช่องล่างเห็นไหมครับ กดวอส่งได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ กดวอส่งได้เลยอันนี้เขาเลือกส่งนะครับ AB บน A ล่าง B นะครับ ถ้าจะเอา A ก็กด A กดส่ง จะเลือกช่องล่างก็กด AB เห็นไหมครับนี่ครับ กระโดดขึ้นกระโดดลงนะครับวิธี ฟังช่องเดียวมันก็ไม่ยากนะครับ ลองไปทำดูครับ ลองไปทำดูครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ